19 สิงหาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะนำเสนอกรณีศึกษาหรือว่าข้อสันนิษฐานของเราที่มีความค้างคาใจมานานหลายปีแล้วก็คือว่า การที่ทุเรียนเขาสุกในฤดูแล้งกับการที่ทุเรียนสุกในฤดูฝนนั้น มันจะมีความต่างกันหรือไม่ในแง่ของรสชาตินะครับ กล่าวคือการที่โดยธรรมชาติแล้วทุเรียนนั้นถือว่าเป็นผลไม้เมืองร้อนสุกในฤดูร้อน เช่น ทุเรียนที่สุกในเดือนมีนาเมษาพฤษภา ในช่วง 3 เดือนนี้รสชาติของเขานั้นเป็นเลิศอยู่แล้ว แต่ว่าในกรณีศึกษาของทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้ อยู่บนต้นนี้เขามีทั้งหมด 3 ลูกนะครับ ลูกที่ 1 เขาสุกร่วงไปแล้ว แต่ว่ายังเหลืออยู่ 3 ลูกที่ยังไม่สุก สิ่งที่เราต้องการรู้นั่นก็คือว่า ถ้าหากว่าทุเรียนเขามาสุกในช่วงกลางฤดูฝน เช่นในเดือนสิงหากันยาต่อไปนี้ รสชาติของทุเรียนเขาจะเป็นอย่างไร เนื้อของทุเรียนเขาจะเป็นอย่างไร มันจะแตกต่างจากการที่ทุเรียนเขาสุกในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาหรือไม่ เพราะฉะนั้น ลูกเหล่านี้เราก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะสุกเมื่อใด เหตุผลก็เป็นเพราะว่าในช่วงที่เขาออกดอกนั้น เราไม่ได้ใส่ใจในการที่จะ บันทึกข้อมูลว่าเขาดอกบานเมื่อใด เขาจะสุกเมื่อใด เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะสุกวันไหน ได้แต่เพียงรอให้เขาสุกคาปลิงหรือสุกร่วงหล่นลงมาเองนะครับ ทีนี้เมื่อมันสุกแล้วเราจะ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่าเนื้อจะแห้งไหม เนื้อมันจะแข็งไหม สีของเนื้อจะเหลืองแบบธรรมดาหรือว่าเหลืองเข้มเหมือนในฤดูร้อนหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เราเฝ้าคอยติดตามแล้วก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบในช่วงที่เราทำการถ้าเขาสุกนะครับ เราก็จะทำการผ่าแล้วก็ชิมรสชาติให้เพื่อนดู แล้วก็มีเพื่อนสงสัยว่าเอายังเหลือทุเรียนอยู่หรือในขณะที่เดือนสิงหาอย่างนี้ มันก็เหลือเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวในสวนของเรานะครับ เพราะว่า เขาออกดอกมาหลายรุ่นนะครับ รุ่นแรกเขาออกมานั้นเขาก็ร่วงในช่วงที่หนาวจัดๆนั้น ต่อมาเราก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งเขาออกดอกรุ่นพวกนี้ออกมาสเปะสปะ แล้วเขาก็เหลือรอดมา เราก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับ ลูกที่อยู่ข้างบนนี่รู้สึกว่ามันจะเริ่มมีปัญหาในแง่ของเชื้อราท็อป ดาวกระจายที่มันจะเป็นระบาดตาม ผิวเปลือกของทุเรียน วิธีการแก้ไขนะครับ เราจะถ้าหากว่าเห็นเป็นจุดเริ่มที่จะเป็นสีดำๆเป็นท็อปเนี่ยในช่วงฝนตกบ่อยๆเนี่ยเราจะเอาปูนแดงผสมกับน้ำส้มควันไม้มาทาที่ผิวของทุเรียน ถือว่า ช่วยได้พอสมควรนะครับ ในแง่ที่ว่า เชื้อราเขาไม่กระจายไปทั้งหมด จากการที่เราทำการทดลองลูกอื่นขณะนี้ลูกเหล่านี้ก็เริ่มที่จะมีบ้างแล้ว เนื่องจากว่าบึงกาฬฝนตกมาเกือบ2 เดือนกว่าแล้ว โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ